สวัสดีครับ ผมนายธนเดชอมรชัยศิลป์ ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์สระแก้วนะครับวันนี้อยากจะมาแนะนำ ให้ทุกท่านได้รู้จักกับศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์สระแก้ว ให้รู้จัก มากยิ่งขึ้นนะครับ ศูนย์ของเราตั้งอยู่ที่ตำบลคลองไก่เถื่อนอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วนะครับ ซึ่ง ดูแล ด้านพืชอาหารสัตว์ ด้านอาหารสัตว์ทั้งภาคตะวันออกนะครับคือถือว่าเป็นศูนย์ของ ปศุสัตว์เขตที่2นะครับ เรามีพื้นที่ทั้งหมด 981 ไร่นะครับสำหรับที่จะปลูกพืชอาหารสัตว์ ไว้ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร แล้วก็ไว้ทำงานวิจัยนะครับ เรามีบุคลากรทั้งสิ้น 25 รายด้วยกันนะครับ เรามีเครื่องไม้เครื่องมือ เครื่องจักรกลทางการเกษตรที่จะ ใช้ในการ ผลิตพืชอาหารสัตว์ ใช้ทั้งงานวิจัยและก็งานผลิตเสบียง สำรองไว้ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรใน ยาม ประสบภัยพิบัตินะครับ สำหรับภารกิจหน้าที่ของศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์สระแก้วของเรา นะครับ เรามีภารกิจอยู่หลายด้านด้วยกันนะครับ ด้านที่หนึ่งก็คือ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นศูนย์วิจัยนะครับ เรา มีหน้าที่วิจัยและพัฒนาถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านอาหารสัตว์ ในภาคตะวันออกนะครับ นำวัตถุดิบที่เหลือใช้ ในท้องถิ่น หรือที่มีอยู่ในท้องถิ่นนะครับ เอามา ให้เกษตรกรได้ใช้เพื่อลดต้นทุน ทางด้านการผลิตปศุสัตว์นะครับ ในภารกิจที่ 2 เรามีหน้าที่ในการผลิตเสบียงสัตว์ เพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในสภาวะประสบภาวะวิกฤตไม่ว่าจะเป็นฝนแล้งน้ำท่วมนะครับ เรามีทั้งสนับสนุนหญ้าแห้งแล้วก็เป็นหญ้าสดด้วยนะครับ แล้วก็ นอกจากนี้นะครับเรายังสนับสนุนท่อนพันธุ์ ให้กับเกษตรกรอยู่ในพื้นที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่อนพันธุ์ หญ้าสดแพงโกล่าหรือว่าท่อนพันธุ์เนเปียปากช่องหนึ่ง ซึ่ง ทางศูนย์ของเรา ยินดีที่จะสนับสนุนท่อนพันธุ์ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่มาขอติดต่อขอรับการสนับสนุนพี่น้องสามารถมารับได้เลยนะครับทางศูนย์ของเรายินดีที่จะบริการทุกท่านเลยนะครับ เพื่อที่จะเอาไปปลูก เป็น ในที่ส่วนตัวในที่ส่วนรวมในที่ของกลุ่มนะครับ เรายินดีสนับสนุนทุกท่านเลยนะครับ ภารกิจที่ 3 ของเรา เรามีหน้าที่ในการที่จะ ถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านอาหารสัตว์ให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกๆท่านพร้อมจะให้คำแนะนำโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับโครงการของสำนักพัฒนาอาหารสัตว์ ของกรมปศุสัตว์ ซึ่งเป็นโครงการที่ถือว่าเป็นที่ถูกอกถูกใจพี่น้องเกษตรกรนั่นก็คือโครงการมอเตอร์พูลนะฮะก็เรามีเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรที่พี่น้องเกษตรกรสามารถที่จะยืมไปใช้ได้นะครับสามารถยืมไปใช้ได้นะครับ โดยเราทำสัญญายืมกัน แล้วก็พี่น้องเกษตรกรสามารถยืมได้ครั้งละ2 เดือนนะครับ เป็นเพื่อที่จะเอาไปผลิตเป็น เอาเครื่องจักรกลทางการเกษตรนะครับ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการผลิตพืชอาหารสัตว์เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้ลดต้นทุน ในการผลิตปศุสัตว์ต่อไปนะครับ